สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ราตรีมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็ได้นำวัตถุมงคลนะคะ มานำเสนอให้กับทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักและมีจิตศรัทธาในวัตถุมงคลให้ได้รับชมกันนะคะ วัตถุมงคลวันนี้นะคะจะเป็นมีด ขนาดควานช้างนะคะ ของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะคะ เล่มนี้ หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ด้ามจะแกะสลักเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักนะคะ เล่มนี้อยู่ที่ 17 นิ้วครึ่งนะคะ เล่มนี้นะคะ ความยาวเฉพาะใบนะคะ ที่ 10 นิ้วครึ่งนะคะ ที่สันมีดจะฝังตะกรุดไว้ด้วยนะคะ 9 ดอกนะคะ ที่สันมีดเงินทองนาคนะคะ มีคราบไคลขุมสนิมบ้างนะคะ ตามกาลเวลานะคะ ข้างมีดแห้งสนิทนะคะ ตอกลายสวยงามนะคะ เล่มนี้นะคะ ฝังตะกรุด9ดอกนะคะเล่มนี้ แล้วก็จะมี ตะกรุด หลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะอันแรกนี้จะเป็นตะกรุดพระเจ้า5พระองค์นะคะ ตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะคะตะกรุดพระพุทธเจ้า5พระองค์นะคะ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตะกรุดพระพุทธเจ้า5พระองค์แล้วก็มีตะกรุด อันนึงนะคะ ท้ายหัวท้ายนี่จะเป็นเงินและนาคนะคะตะกรุดอันนี้ จะมีรอยจานของหลวงพ่อ ด้วยนะคะ สองข้างเลยนะคะ ตะกรุดนี้ทำจากงอสระอานะคะตะกรุดนี้นะคะ แล้วก็มีพระงาแกะหลวงพ่อเดิมนะคะ ประจำคนเกิดวันจันทร์ปีวอกนะคะ แกะเป็นพระนางกวักนะคะ อันนี้เลี่ยมกรอบไปแล้วนะคะ สวยงามเข้มขลังอีกนะคะหาชมได้ยากนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะบูชาติดตัวไว้ติดบ้านไว้นะคะก็โทรหรือแอดไลน์มาได้นะคะที่เบอร์091นะคะ0480487นะคะเป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามให้ช่อง YouTube ราตรีมีดหมอด้วยนะคะแล้วก็ท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ